สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ITBetas กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Windows 11 Insider Preview Build สองสองสี่สี่เก้า นะครับ อันนี้จะเป็น Build สำหรับ Dev Channel เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไม่ใช่ตัวที่ปล่อยในวันที่ ห้า ตุลาคมแล้วนะครับสำหรับฟีเจอร์ทั้งหมดในนี้นะ ใครที่อยากใช้ตัวที่ปล่อยวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ ให้เปลี่ยนไปใช้ Beta Channel นะครับ ซึ่งใครที่อัปเดตมาเป็น Dev Channel แล้วเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็น Beta Channel ได้แล้วนะครับ สิ่งที่ปรากฏใน build นี้นะครับอาจจะไม่ตรงกับเวอร์ชันที่ปล่อยวันที่ ห้า ตุลาให้ผู้ใช้ทั่วไปนั่นเองนะครับสำหรับ Windows Insider นะครับที่เปิดตัวของ Windows Defender Application Guard ไว้นะครับ จะไม่ได้รับ build นี้ เนื่องจากจะทำให้ พี ซี นะครับทำการ bug check อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งน่าจะแก้ไขในเร็วๆนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับก็คือ Windows 11 Insider Preview Build สองสองสี่สี่เก้า นะครับจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอส พี Release นั่นเองนะครับ กลับเข้าสู่ อาร์ เอส พี Release อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างไปนานนะครับ ซึ่งอัปเดตครั้งนี้นะครับใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของทุกท่านด้วยนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ของผมเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับในการอัปเดตทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ดาวน์โหลดอัปเดตนะครับ ยาวไปจนถึงติดตั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ Boot Screen เนี่ยก็ได้มี Animation โหลดใหม่แล้วนะครับ เป็น Animation รูปวงแหวน แบบเดียวกับใน Windows เท็น เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ในหลาย ๆ จุดใน Windows 11 ก็เป็นการโหลดแบบนี้แล้วนะครับ แทนที่จะเป็นจุดวงกลมนะครับ ที่เรียงตัวกันเป็นวงแหวนนั่นเองนะครับ Microsoft นะครับกำลังจะแทนที่จุดวงกลมด้วยวงแหวนอันนี้นะครับ ไปเรื่อย ๆ นะครับ จะไม่มีการเล่นเสียง Startup หลังจากอัปเดต Windows Update นะครับ ถ้าเป็นแบบตั้งเวลา ในส่วนของ Touch Keyboard นะครับ ก็จะมีเพิ่มในส่วนของ Trim and Resize นะครับ ปุ่มนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อที่จะลิงก์เข้าไปยังหน้าของการตั้งค่าเลยนะครับ นี่นะครับ ลิงก์เข้าไปในหน้าของการตั้งค่าการปรับแต่ง Touch Keyboard ตรงนี้นะครับ สามารถลิงก์เข้ามาได้ทันทีเลยนะครับ มีการอัปเดต Animation นะครับ ในการแจ้งเตือนเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอ Windows Hello นะครับ หากเรายังไม่ได้มีการ setup ไว้นะครับ แล้วก็มีการอัปเดต Dialog นะครับ ตอนปิด Windows Sandbox นะครับ ให้มีความมนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแก้ไข Design นะครับของตัว Notification Center สักเล็กน้อยนะครับ มีการแยกชื่อแอปนะครับ ให้ออกจากตัวการแจ้งเตือนนะครับ ให้เรามองเห็นชื่อแอปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ มีการเปลี่ยน background ให้เป็นตัวของ Acrylic แล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยซึ่งสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนมากเลยครับว่าตัวการแจ้งเตือนนะครับ เป็นการแจ้งเตือนแบบโปร่งใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น Acrylic background นะครับแบบนี้ ต่อไปในเรื่องของ เอส เอ็ม บี Compression นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของ Decision Algorithm ในเรื่องของการเลือกไฟล์ที่จะบีบอัดมานะครับ แล้วก็ในบิวนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงโดยการไม่ใช้ Decision Algorithm นะครับ เป็นค่าเริ่มต้น แต่ว่าจะใช้เนี่ยเมื่อมีการ request เข้ามาเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าต้องการให้ เอส เอ็ม บี Compression นะครับทำเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย สามารถเข้าไปอ่านได้ใน description นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ต่อไปนะครับ มีการเพิ่มในส่วนของปุ่ม sign in option นะครับ ใน power menu นะครับ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ย ก็จะลิงก์เข้าไปหน้า sign in option ใน app settings นะครับ หลักๆนะครับ ก็คือเข้ามาเปิดในส่วนของ automatically save my restartable apps and restart them when I sign back in นะครับ โดยปกติแล้วใน Windows สิบ เนี่ยจะเป็นปุ่มให้ติ๊กอยู่ใน power menu นะครับ แต่อันนี้เขาก็เพิ่มปุ่มเป็น sign in option นะครับ แล้วก็ให้เข้ามาทำในนี้แทนนะครับ เข้ามาเปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เข้าถึงการตั้งค่าอื่นนะครับ อย่างเช่น Windows Hello และ Security Key แล้วก็อื่นอีกนะครับ เกี่ยวกับ Sign in Option นะครับ ต่อไปนะครับ ทั้ง Windows Insider ใน Dev Channel แล้วก็ Beta Channel นะครับ ในส่วนของ Build สองสองสี่สี่เก้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Build สองสองศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดหก ด้วยนะครับ มีการพบว่าบางครั้งนะครับ Start Menu แล้วก็ Taskbar เนี่ยไม่ตอบสนองนะครับ รวมถึงพวกการตั้งค่าหรือบางส่วนของ โอ เอส นะครับ ไม่ได้โหลดด้วยนะครับ โดยหากใครมีปัญหาเหล่านี้นะครับ ให้ทำการเปิด Task Manager นะครับ นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นย่อแบบนี้อยู่นะครับ ให้กด More Detail ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วกด Run New Task นะครับ มันก็จะมี Run New Task ขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็ให้เราพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเปิด ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการ Copy นะครับ text ที่อยู่ใต้ description อันนี้นะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ จะทำการ reboot นะครับ หลังจาก reboot แล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกตินะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ Microsoft นะครับ ได้แจ้งไว้ในบล็อกด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการอัปเดตของ Windows Insider นะครับ อย่างที่ Microsoft นะครับ ได้แจ้งไปในบล็อกของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนแล้วนะครับว่า Windows Insider ทุกคนนะครับ ที่ลง Dev Channel มาก่อนหน้านี้นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ย จะสามารถลง Windows Insider Preview ต่อไปได้นะครับ โดยที่สเปคของเครื่องเรานะครับ อาจจะไม่ถึงสเปคขั้นต่ำของระบบนะครับ ทั้งนี้นะครับ Microsoft ก็ได้แบ่งเป็น สาม โซนนะครับ ก็คือโทนสีแดง โทนสีเหลือง แล้วก็โทนสีเขียวนะครับ ซึ่งโทนสีแดงเนี่ยก็คือเครื่องที่ไม่ผ่านเกณฑ์เลยนะครับ ส่วนโทนสีเหลืองเนี่ยก็คือเครื่องที่ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นทั้ง ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ แล้วก็รุ่น ซี พี ยู ต่างๆที่รองรับนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับเกณฑ์สีเหลือง แล้วก็สำหรับเกณฑ์สีเขียวเนี่ยก็คือผ่านเกณฑ์ของสเปคขั้นต่ำของ Windows 11 เลยนะครับ ซึ่งหาก พี ซี ของคุณนะครับอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองนะครับ จะได้รับการอัปเดตต่อไปนะครับใน Windows 11 Insider Preview นะครับ แต่ว่าถ้า พี ซี ของคุณนะครับอยู่ในเกณฑ์สีแดงนะครับ จะได้รับเป็นอัปเดตย่อยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า Windows 11 จะเปิดตัวนะครับ หากเครื่องใครนะครับมีขึ้น message นี้นะครับ เราจะยังได้รับอัปเดตย่อยของ Windows 11 ต่อไปนะครับ จนกว่าตัวเต็มจะออกนะครับ ในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ โดยวิธีการเข้าไปเช็คนะครับ ก็จะเกิดเข้าไปที่ Settings นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปที่ Windows Update ครับ แล้วก็เข้าไปที่ Windows Insider นะครับ นะครับ ก็ถ้าเกิดแท็บตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสีแดงนะครับ ก็คือเราจะได้รับรับอัปเดตย่อยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจนกว่าจะวางจำหน่ายในวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ ส่วนสำหรับใครที่เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ไม่มีกล่องข้อความตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถอัปเดตใน build ถัดๆไปของ Windows ได้ตามปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Windows 11 Insider Preview Build สองสองสี่สี่เก้า นะครับ ยังไงรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย สามารถอ่านได้ผ่านลิงก์ใน description แล้วก็รายละเอียดต่างๆใน description ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับ ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยูนี้นะครับก็ยังเป็นการกลับมาของ Evolution Copy ด้วยนะครับ ก็คือมีลายน้ำกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับ Windows 11 Insider Preview นะครับ <laughs> มีลายน้ำกลับมาแล้วนะครับสำหรับวิวนี้